นี่เสียงโห่ดังไม่ไปถึงบ้านจันทร์สองล่าเลยนะเนี่ย สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านที่เคารพนะครับ เหนื่อยกันมาทั้งวันหลายวันก็เหนื่อย เหนื่อยมาตั้ง20 ปีแล้วทำไมจะไม่เหนื่อยต่อไม่ได้นะครับ20 ปีที่เราเหนื่อยกันมาได้เนี่ยเพราะระบบทักษิณมันมาคุ้มกำกับการเมืองไทย ทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นคนมีฐานะมีเงินทุนมีเงินทอง สุดท้ายเขาก็สู่อำนาจสู่พรรคการเมืองแล้วมาสู่อำนาจ พอมาสู่อำนาจปั๊บเนี่ยทุกคนก็เห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้ใช้ไม่ได้ ใช้อำนาจหน้าที่ ใช้ความได้เปรียบ ทางการเมือง ของการเมืองเนี่ยครับปันผลประโยชน์เข้าสู่พกเข้าสู่ห่อของตัวเองเขาจึงเดินถูกดำเนินคดีอย่างที่เราเห็น และพอเข้ามาสู่อำนาจทุกครั้งทุกคราวพี่น้องก็เห็นดิครับว่าทักษิณจะต้องมีพี่น้องประชาชนออกขึ้นมาไล่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของเขากี่คนกี่คนจนกระทั่งน้องสาวและลูกสาวที่เรามาไล่อยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับพี่น้องที่เคารพ วันนี้ลูกสาวก็ไปแล้วแต่ทักษิณก็ยังเดินสายอยู่ในพรรคการเมืองเพราะเขามีพรรคการเมืองเป็นของเขาเอง หลายคนขึ้นมาพูดจาปราศัยบอกว่าพรรคการเมืองไม่ใช่พรรคการเมืองหรอกครับมันเป็นบริษัทการเมืองของคนคนหนึ่งที่เข้ามาสู่อำนาจและหาโอกาสเสวยผลประโยชน์ทางการเมืองนั่นเองครับพี่น้องครับ ดังนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่พี่น้อง มองเห็นมองออก เราไปชุมนุมกันวันที่31ทั้งที่แพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญ ให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในการชุมนุมในการประชุมปรึกษาหารือกัน บอกว่าเฮ้ยอย่าชุมนุมกันเลยถ้าชุมนุมวันที่31ก็แพทองธารออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนี่ หลายคนบอกว่าชุมนุมผมคนหนึ่งบอกว่าชุมนุม ไม่มีคนมาฟังก็ไม่เป็นไรแต่คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยประกาศเจตนารมณ์หลังจากแพทองธารออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ ก็ประกาศอย่างที่จตุพรพรหมพันธ์ประกาศคุณนกเขาประกาศพิชิตชัยชัยมงคลประกาศผมประกาศและทุกคนขึ้นเวทีประกาศแบบนั้นแหละครับ อย่างน้อยๆแพทองธารออกไปแล้วเนี่ย แต่ บริวารขี้ข้าของทักษิณมันยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้อง ดังนั้นในเมื่อเราต่อสู้กันแล้ว เทวดาคว้าดินดลใจให้คลิปหลุดแล้ว เราจำเป็นจะต้องขุดรากถอนโคนอำนาจชั่วร้ายของทักษิณให้หมดสิ้นไปครับพี่น้องครับ นี่มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสเราก็ต้องชุมนุมไปครับ ชุมนุมต่อไปบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าแพทองธารออกไป ถ้า ได้พรรคการเมืองเพื่อไทย มาจัดตั้งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเราไม่เอาครับพี่น้องครับ ซึ่งประกาศอย่างชัดเจน ขณะนี้พอแพทองธารออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครม.คณะรัฐมนตรีก็ต้องหลุดไปโดยปริยาย แต่ก็มีรักษาการอยู่เหมือนกันครับ ที่นี่จะทำยังไง คณะเหล่านี้ก็พยายามวิ่งเต้น จัดตั้งรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่นั่นก็คือหานายกรัฐมนตรีมาก่อนครับ แต่ขณะนี้เสียงมันยังเป็นสามควายอยู่ ไอ้ควายเพื่อไทยถ้าใครไปสนับสนุนเจอตีนคนไทยอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยได้ชัยเกษม พรรคอื่นหนุนไป ประชาชนคนไทยจะนัดกันวันไหนผมไม่รู้นะครับ แล้วเที่ยวนี้แหละครับ เตรียมรองเท้าผ้าใบใจถึงมาอยู่ด้วยกันเป็นวันเป็นคืนกันแน่ครับพี่น้องที่เคารพ แล้วทำยังไงครับ เราประกาศพรรคเพื่อไทยเขาไม่สนใจหรอกครับ เพราะคนพวกนี้มันหน้าด้านหน้าทนอยู่ตลอดเวลา บริหารประเทศประชาชนไม่เอามา20 ปีมันก็ด้านทำอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ ก็พยายามวิ่งเต้นจัดตั้งรัฐบาลให้ได้การจะทำให้ได้มันก็ต้องมีเสียงให้ครบดีครับ เพราะพรรคร่วมรัฐบาล แต่ละพรรคการเมืองอย่างที่เราได้บอกว่ากระแสนิยมของพรรคเพื่อไทยมันตกต่ำกระแสนิยมของทักษิณมันด้อยลงมาเรื่อยๆคนไม่เชื่อเหมือนเดิมและสุดท้ายพรรคนี้เป็นพรรคตระบัดสัตย์ครับ ผมจึงบอกว่า อย่างไรเสีย พรรคร่วมรัฐบาลนี้แหละจะวิ่งหนีออกมาครับ ก่อนหน้านี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญ บอกให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ เราเรียกร้องให้แพทองธารลาออกแต่เขาไม่ลาออก เราเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาล ถอนออกมาจากการร่วมรัฐบาลแต่เขาไม่ร่วม แต่วันนี้ไงครับพี่น้องพอศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้แพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงพรรคร่วมแต่ละพรรคพี่น้องเห็นไหมครับคอยออกมาทีละ10 คน20 คนแม้แต่พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยเองวิ่งออกมาตั้งหลายคนแล้วครับพี่น้องครับ แต่ก็ด้วยเหตุผลแบบนี้ครับ ทักษิณชินวัตรเราไม่เห็นหน้ามาตั้งนาน ตั้งแต่แพทองธารโดนคดีคลิปเสียงกับฮุนเซน ทักษิณชินวัตรเงียบหายไปตั้งเนิ่นนานเพิ่งมาเห็นเมื่อตอนเช้าแวบๆครับพี่น้องเข้าไปที่พรรคเพื่อไทย นี่แสดงว่าไม่มีจิตสำนึก ไม่ต้องการเป็นคนไทยที่ดีงาม นี่ถ้าผมเป็นทักษิณนะผมจะประกาศอย่างสง่างามเลยในขณะที่คนไทย ไม่เอาและแช่งเขาอยู่ตลอดเวลา วันนี้พรรคเพื่อไทยต้องยอมรับสภาพของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะทักษิณชินวัตรต้องหยุด เรื่องที่จะเข้าสู่อำนาจต่อไป ประชาชนคนไทยเขาไม่ไว้วางใจทักษิณชินวัตรและคณะแล้วนะครับ การกระทำความผิดของแพทองธาร ที่คุยกับ คนต่างประเทศและเกิดสงครามกัน ทำให้เสียเกียรติภูมิของคนไทยทั้งชาติ คนไทยรู้สึกแค่นี้แหละครับแล้วทักษิณล่ะครับ เกียรติภูมิของพรรคเพื่อไทยที่นายกรัฐมนตรีทำลงไปมันก็คือเกียรติภูมิของคนไทยและพรรคเพื่อไทยหมดไปด้วยนะครับพี่น้องครับ แต่เพราะคนมันไม่มีสำนึก มันจึงพยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะเอาอำนาจที่หมดไปเอาคืนกลับมาใหม่ พี่น้องครับ คืนกลับมาใหม่เพื่ออะไรครับเพื่อผลประโยชน์ท้องทะเลแน่นอนครับพี่น้อง มิเช่นนั้นแล้วคนถ้าเป็นคนไทย หัวใจไทยรักชาติไทยรักประเทศไทยรักประชาชนคนไทย รู้แล้วว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องหยุด ใครจะตั้งรัฐบาลตั้งไปเพื่อไทยขอเป็นฝ่ายค้านและทักษิณชินวัตรต้องประกาศอย่างทันทีว่าผมหยุดที่จะเข้าสู่อำนาจในประเทศนี้แล้วครับ นี่แหละครับเป็นความสง่างามของทักษิณชินวัตร แต่ถ้าคุณยื้อยุดต้องการอยู่ในอำนาจต่อไปทั้งที่มันสิ้นหวังของประชาชนคนไทยแล้ว พี่น้องครับ มึงกำลังเดินเข้าสู่อำนาจไม่เป็นไรเดินได้เดินไปแต่อย่าลืมว่าวันที่9กันยามึงต้องเดินเข้าคุกเหมือนกันอย่างแน่นอน คนไทยไม่ได้ไปเกลียดชังนะครับ เพียงแต่คนไทยรักชาติรักประเทศ ต้องการให้ประเทศนี้มันเดินสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้ประเทศนี้มีสงครามและประเทศนี้เสียเกียรติภูมิแบบไหนอย่างไรศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดอยู่แล้วครับ แต่วันนี้พรรคเพื่อไทยพยายามทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นขี้ข้าทักษิณกี่ตัวกี่ตัวขอโทษต้องเรียกเป็นตัวเพราะพวกนี้มันไม่มีความคิดเป็นคนครับพี่น้อง พยายามทุกวิธีทางวิ่งไปพรรค ประชาชน ก่อนหน้านั้นพี่น้องเห็นไหมการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไง เมื่อก่อนจูบปากกับพรรคประชาชนเหมือนกับคนแต่งงานกันใหม่ๆ โอ้โหอีออนอีออดอีออดเซาะ ตอแหลเข้าไปตอแหลเข้าไปกินช็อกมิลอะไรประมาณนั้นเยอะแยะมากมาย สุดท้ายเป็นไงครับได้เขาแล้วก็ถีบเขาทิ้ง พอได้เขาแล้วถีบเขาทิ้งทั้งที่เขาไม่มีความผิด ถีบเขาไปทิ้งเลยแล้วตัวเองก็ไปจับมือร่วมกับฝ่ายตรงข้ามในอดีตมึงตบัดสัตว์มาครั้งหนึ่งแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับ การที่พรรคเพื่อไทย เดินไปหา พรรคประชาชนเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาตามภาพข่าว คนเราถ้ารักกันดีๆมันต้องลงไปรับที่รถที่เขามาจอด แต่นี่ไม่ฮะ พรรคประชาชนก็ทำเป็นเก๋ไก๋เหมือนกันนี่กูก็ไม่ผิดอะไรมึงอยากได้กูมึงก็มาเอาทีวะกูนอนรออยู่ตรงนี้แหละแต่กูไม่ให้มึงมาคุยกันก่อน เขาก็นั่งปั๊บอยู่ 3-4 คนพวกนั้นเจ้าเด๋อเด๋อดาดา ขึ้นมาอย่างไรแล้วก็มีติ่งของพรรคประชาชน เขาด่าเสียหายเลยครับพี่น้อง ด่าเรื่องที่ผมด่านี่แหละว่าเมืองแต่ก่อนแต่ไรอะ รักกันดีกอดจูบกันอย่างเมามันแต่สุดท้ายก็ถีบทิ้งไป คนที่นั่นที่เขารักพรรคประชาชนเขาก็บอกว่าอย่าไปเชื่อมันนะ ที่มันมาวันนี้มันมาเพื่อจะหลอกมึงในครั้งหน้าอีกดังนั้นพี่น้องพรรคประชาชนถ้าคิดเป็นคิดได้คุณก็คิดเอาเองแต่ผมคิดไม่เป็นเหมือนกันว่าจะทำยังไงกับพรรคเพื่อไทย แต่นี่ ไม่เป็นไรครับ เขาไม่ชนเขาจะไปชนกันข้างหน้า ดังนั้นถึงในแล้วเนี่ยเสียงแต่ทำให้กู ปราศัยไม่ถูกเลย ไอเราเนี่ยพอปราศัยขาดตอนปั๊บลืมปุ๊บลืมหมดเลยทีนี้ แต่ที่ไม่ลืมก็คือเรื่องไอ้ทักษิณเนี่ยครับยังไม่ลืมอยู่ในใจตลอดเวลา ไอ้เรื่องรถชนช่างมันพี่น้องไม่เป็นไรบางสิ่งบางอย่างก็ขับมาก็มีกันบ้าง แต่มาตรงนี้เขาก็ช้าบ้าง บางคนก็รักใคร่มากก็บีบแตรดังๆมากก็มีรักน้อยก็ไม่ต้องบีบแตรก็ได้ไม่เป็นไร ดังนั้นพรรคประชาชน เขาก็เห็นแล้วครับ ว่าพรรคเพื่อไทยถ้าเขาจะยกมือให้ สุดท้ายจะโดนต้มอีกหรือเปล่า อย่างเราเรามองออก ถ้าเราเป็นพรรคประชาชนเราก็ต้องมองออก ครั้งหนึ่งพรรค เพื่อไทยมาพูดคุยพูดจาเจรจาสุดท้ายหลอกลวงเราไปหนึ่งครั้งแล้ว พอมาครั้งนี้ปุ๊บเฮ้ยมึงมาอีกแล้ว วิธีการง่ายนิดเดียวครับ เราวิธีการไหนอย่างไรนะครับ บอกตรงๆนะว่าเวทีนี้ ไม่ได้มาเชียร์พรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดนะอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับ แต่เวทีแห่งนี้ต้องการให้การเมืองเดินไปข้างหน้าโดยไม่สะดุด ถ้ามันไม่สะดุดมันต้องหานายกรัฐมนตรีที่จะมีอำนาจในการยุบสภาแล้วนำไปสู่การเลือกตั้งถามประชาชนกันต่อไปนะ เราไม่ได้มาเชียร์ใครครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุทินไม่ว่าชัยเกษมแต่ชัยเกษมกูไม่เชียร์แต่กูก็ไม่เอาครับ เพราะมันมาจากพรรคเพื่อไทยประกาศอย่างชัดเจนถ้ามาจากพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลคนไทยไม่เอาอย่างแน่นอนถ้าเอามาเจอตีนประชาชน ภูมิใจไทยมาไม่เป็นไร ก็คุยกันเอาเอง แต่สุดท้าย พรรคประชาชน เขาก็ยื่นข้อเสนอไปครับ ว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทำกฎหมายพรบประชามติ และสุดท้ายภายใน4 เดือนยุบสภา ยุบสภา ให้ไปเลือกตั้งกันใหม่ถ้าเราไม่เลือกตั้งกันใหม่มันก็ไม่รู้จะไปทางไหนนี่เป็นข้อเสนอของพรรคประชาชนครับ ไอ้ยุบสภาตอนนี้ มันก็หากันอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ คือพรรคภูมิใจพรรคประชาพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาไม่ใส่ใจอะไรทั้งสิ้น ขี้ข้าแต่ละตัวแต่ละตัว ทำตามที่พ่อมันสั่งตลอดเวลา พ่อมันสั่งซ้ายหันมันก็ไปซ้ายขวาหันก็ไปซ้าย ไม่ได้สนใจใยดีว่ากูต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนและ อุดมการณ์ที่ตัวเองจะมี มันบอกว่าถ้าพรรคประชาชนจับมือกับพรรคภูมิใจไทย ถ้าจับกัน จะยุบสภา พี่น้องครับ ไอ้เรื่องยุบสภาผมเคยเล่าตรงนี้ทีหนึ่งแล้วครับ ว่าอำนาจการยุบสภา มันเป็นของข้างบนของพระมหากษัตริย์ ที่ตัวนายกจะต้องเสนอขึ้นไป เป็นพระราชกฤษฎีกายุบสภา แต่ว่าอำนาจนั้น มันก็เป็นอำนาจที่เสนอขึ้นไปก็เป็นเพียงแต่นายกรัฐมนตรีนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นอำนาจเฉพาะ ของนายกรัฐมนตรี ผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ผมจะอธิบาย ทางกฎหมายว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ดูหลักการง่ายๆครับ เราเลือกตั้งมาในสภาสส เราไปเลือกนายกรัฐมนตรีกันในสภา ใช้สมาชิกสภาผู้แทนโหวตใครเป็นนายกรัฐมนตรีได้เสียงข้างมากก็เป็นนายกรัฐมนตรีนี่นายกรัฐมนตรีสภาเขารับรองครับ แต่ไอหมารองนายกแต่ละตัวแต่ละตัวมันมีหมาที่ไหนรับรองครับพี่น้องสภาไม่ได้รับรองแล้วมีแต่ครั้งเนี้ยรับรองกันเองครับ แล้วจะเอาอำนาจอะไรมายุบสภาผมจึงบอกไปไง อธิบายกันง่ายๆและเถียงกันแบบข้อนี้ครับ ในกฎหมายมันเถียงกันบางคนบอกยุบได้ บางคนบอกยุบไม่ได้ใช้กฎหมายโน่นกฎหมายนี่กฎหมายนั่นถ้านายกไม่มีแล้วรองนายกรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอาจจะทำหน้าที่แทนนายกได้พี่น้องครับ อำนาจที่มีของนายกมันมีเต็มครับถ้าเป็นนายก ที่มาจากการเลือกตั้งและสภารับรองก็ทำหน้าที่ไป แต่ถ้านายกรัฐมนตรีถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไอ้คนที่เป็นนายกรักษาการก็ทำหน้าที่ไปแต่มันไม่เท่ากับนายกตัวเต็มครับ และวันนี้พอนายกไม่มี มันก็รักษาการน้อยกว่าเดิมอีกต่างหากครับ นายกไม่มีก็เหมือนนายกตาย นายกลาออกเหมือนกันครับ นายกตายนายกลาออกก็เท่ากับนี่แหละครับตอนนี้นายกตายนายกลาออกนั่นก็ไม่มีนายกมีแต่รองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ขณะนี้ นายกรักษาการหรือรองนายกรัฐมนตรีที่รักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพี่น้อง คุยกันง่ายๆอธิบายให้พี่น้องเข้าใจไม่ต่างอะไรกับคนเฝ้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพื่อเขาได้เลือกตั้งกันแล้วและมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเองก็ออกไปแค่นี้เองครับอำนาจ อธิบายง่ายๆอธิบายให้ประชาชนเข้าใจอย่างง่ายๆครับแค่นี้เองครับ อำนาจณเวลานี้ของตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีที่เป็นรองนายกภูมิธรรม ก็มีหน้าที่เฝ้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพื่อที่สภาเขาโหวตใครเข้ามาแล้วมานั่งแทนที่ส่วนมึงไปไกลๆไอ้ภูมิธรรม แค่นั้นเองครับ นี่ความรู้สึกผมแค่นี้อธิบายง่ายๆและเห็นกันกับตาว่าภูมิธรรม ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย รองจากอุ๊งอิ๊งนี่แหละครับแต่ภูมิธรรมเวชยชัยไม่มีสสคนไหนยกมือให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ในเมื่อสสไม่ยกมือให้คุณเป็นรัฐมนตรีรับรองแล้วคุณจะไปยุบเขาได้ยังไงนี่มันค้านกันเห็นได้ชัดใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องเทคนิค ของจิตวิญญาณของสทรของเสมียนประเทศนั่นก็คือคนที่ว่าเสือกทุกเรื่อง ผมอธิบายคร่าวๆ ทุกครั้งพี่น้อง ทักษิณชินวัตรเขาพยายามทำอย่างเต็มที่นะ ประชาชนรู้เท่าทัน ว่าไอ้นี่ทำหน้าที่ไม่ดีแบบไหนอย่างไรออกมาต่อต้าน สุดท้ายเขาดื้อเขาดันเขาดึงจนกระทั่งถูกรัฐประหารปี 49 จำได้ไหม ปี 49 ถูกรัฐประหาร สุดท้าย คณะรัฐประหารอยู่ได้1 ปี คณะของทักษิณออกมาประกาศเจ้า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 ว่าทักษิณถูกกลั่นแกล้ง ถูกทำร้ายถูกทำลายไปบอกเปล่าเปล่ากับพี่น้องประชาชน พอเลือกตั้งปีถัดมา พรรคไทยรักไทยโดนยุบเป็นพรรคพลังประชาชนชนะอีกเห็นไหมครับเพราะเขาใช้การรัฐประหารมาอ้างครับพี่น้อง ใช้การรัฐประหารมาอ้างปั๊บปั๊บปั๊บออกไปก็ชนะชนะมาสุดท้ายก็ ถูกยุบพรรคถูกอะไรสารพัดสารพันทำไมเขาถึงมาได้เพราะเขาแอบอ้างรัฐประหารว่าถูกกลั่นแกล้งไงครับ ปี 57 ก็เช่นเดียวกันสมัยยิ่งลักษณ์ ดื้อดึงไปดื้อดึงกันมา ถูกรัฐประหาร คนของพรรคเพื่อไทยก็เอาการรัฐประหารเนี่ยมาแอบอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งถูกทำร้ายถูกทำลาย เช่นเดียวกัน ครั้งนี้ เขาพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ภูมิธรรมทั้งที่ไม่มีอำนาจยุบสภา จะเสนอพระราชกฤษฎีกา ขึ้นไปให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธย แล้วก็ตัวเองรับสนองพระบรมราชโองการนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเรื่องถ้าภูมิธรรมยื่น พี่น้องประชาชนหรือสสสวเข้าชื่อกันไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นยังไงครับ ปัญหาจะเกิดขึ้นไหมครับ ถ้าภูมิธรรมทำเช่นนี้มาจากทักษิณมันก็ต้องการให้ประเทศนี้เกิด วุ่นวายแล้วก็สุดท้ายไม่รู้อะไรเข้ามาดำเนินการเองครับซึ่งเราก็ไม่ต้องการครับ นี่แหละครับมันเป็นแผนของทักษิณชินวัตรเช่นเดียวกัน ดังนั้นการต่อสู้ของพี่น้องประชาชน เราต้องรู้เท่าทันพรรคเพื่อไทยนะครับ ถ้าไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของพรรคเพื่อไทยประเทศไทยก็ติดลมอย่างที่เราเห็นเนี่ย ประชาชนก็เข้าใจว่าพรรคนี้ดีทักษิณเด่นทักษิณดีเอาคนดีๆมาทำหน้าที่การเมืองทั้งที่จริงๆแล้วมันโกงเข้ามาครับพี่น้อง แล้วการเข้ามาประเทศไทยครั้งนี้ของทักษิณชินวัตร กระบวนการต่างๆอำนาจสามอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ บริหาร ทักษิณทำลายแล้วเห็นไหมครับ เหลวแหลก มีนายกรัฐมนตรีก็คุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อหวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันสุดท้ายกลายเป็นสงคราม บริหารเจ๊งครับณวันนี้เจ๊งครับไม่รู้เดินไปทางไหนเพราะมีคนมาชี้นำเห็นไหมครับ นิติบัญญัติล่ะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเจ๊งด้วยเพราะพี่น้องเห็นโพลไหมครับ พี่น้องเห็นโพลไหมที่ประชาชนชื่นชมและชอบมีอยู่ 4% ไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลประชาชนเบื่อหน่ายหมดแล้วนี่คือนิติบัญญัติ ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือตุลาการครับพี่น้อง และผมมองผมก็ไม่มองเหมือนคนอื่นนะ ผมก็มองผมเป็นตรงๆเนี่ย ผมคิดว่าการที่ทักษิณเข้ามาครั้งนี้ เขาต้องการทำลายกระบวนการยุติธรรมหรือตุลาการครับ เขาเข้ามาแล้วเขาจึง วางแผนไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนี่เป็นกำลังทำลายกระบวนการยุติธรรมใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้น สิ่งนี้แหละครับประชาชนเห็นทัน พี่ชาญชัยก็เลยไปร้องที่ศาลฎีกา ว่าขณะที่คดีของทักษิณชินวัตรที่มาแล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ก็เลยไปร้องที่ศาลฎีกา ศาลฎีกาไม่รับไว้หรอกครับแต่เมื่อศาลท่านรู้ ว่าความปรากฏตามข่าวหนังสือพิมพ์ต่างๆว่าทักษิณมาแล้วมีปฏิบัติเช่นไหนอย่างไรแล้วไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ศาลก็เลยมาไต่สวนไงครับ แพทยสภา ไต่สวนหมอสองท่านพักใบอนุญาตนี่แสดงว่าหมอผิดครับ รู้เห็นเป็นใจกับคนไข้เพื่อที่จะช่วยเหลือ หมอหนึ่งคน ถูก ตักเตือนแสดงว่าหมอสามคนนี้ช่วยเหลือ คนไข้ที่ว่าชื่อสทรใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมาจะทำ ดังนั้นเมื่อพี่ชาญชัยไปร้องศาลท่านก็เห็นศาลก็เลยเริ่มไต่สวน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 แล้วจะตัดสินกันวันที่9 กันยา ผมวาดหวังนะครับ ว่ากระบวนการยุติธรรมที่ทักษิณจ้องจะทำลายผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทักษิณสู้ไม่ได้ทำลายไม่ได้เพราะคนไทยอยู่ข้างความถูกต้องครับพี่น้องครับ ดังนั้นรอวันครับมีไม่นานดูว่า ภูมิธรรมเวชยชัย พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้ไหม ถ้าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคประชาชนไปร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทยแล้วภูมิธรรมเวชยชัย ยุบสภา มันกลายเป็นปัญหา ประชาชนทั้งประเทศคงไม่ยอม เมื่อไม่ยอมคงก็ต้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญมันจะโกลาหลและเกิดความวุ่นวายอาจจะกลายเป็นทางตันทางการเมืองของประเทศ วันนี้ผมถึงบอกว่า ให้ประชาชนอย่านิ่งนอนใจ ดูข่าวทางการเมืองทุกวี่ทุกวัน รอว่าที่ประชุมคปท.จะนัดกันเมื่อไหร่มาให้พร้อมหน้าพร้อมตากันวันนั้นแหละครับจะขุดคุยขุดอำนาจของทักษิณให้หมดไปครับ ผมเชื่อมั่นครับ มีอีกช่องทางหนึ่ง ที่อาจารย์ ศักดิ์ณรงค์ ขึ้นมาพูดเมื่อกี้คือมาตรา144ของรัฐธรรมนูญในมาตรา114เขาห้ามไว้ ว่าคณะรัฐมนตรีในการใช้งบประมาณแผ่นดินประจำปี ห้ามเอางบประมาณส่วนนี้ไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่เขาห่วงห้ามไว้ เช่นเงินงบประมาณเขาห้ามแตะเงินของดอกเบี้ยและเงินต้น อย่าไปทำอย่าไปถูกทำมันต้องไปจ่ายทำให้ถูกต้อง แต่ ตั้งแต่สมัยเศรษฐามาถึงอุ๊งอิ๊งเขาใช้งบประมาณแผ่นดินส่วนนี้ครับ ใช้ผิดประเภทประมาณ 35,000 ล้านไปแจกจ่ายไปให้น้องประชาชนครับ นี่ก็เป็นการ ใช้งบประมาณผิดประเภทเช่นเดียวกันเขาไปร้องกันแล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราไปกันวันนี้ เราไปตามที่ปปช. ปกป้องปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ซึ่งพี่หลายคนทนายนกเขาพี่สมชาย พี่ชาญชัยและใครต่อใครต้อง 2-3 คนไปยื่นไว้3 เดือนครับ จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยถ้ามีเรื่องแบบนี้ไปปั๊บเกี่ยวงบประมาณยื่นกันไปปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าโดยพลันครับ โดยพลันก็คือทันที แต่นี่ของมึง3 เดือนแสดงว่ากี่พลันแล้ววะ กูว่าเป็น10 พลันแล้ววะตอนนี้ปปช.ไม่รู้พลันแบบไหน พลันแบบลืมหลับหรือลืมตื่นวะ เห็นไหมครับพี่น้อง มันต้องโดยพลันทำโดยทันที เราจึงต้องไปกันวันนี้ไปถามไปตามไปดูว่าซิมันถึงไหนอย่างไรสืบสาวเราเรื่องนี้มันไม่ต้องสืบสาวอะไรครับ มันเป็นไปตามความเท็จจริงเพราะ การทำงบประมาณมันเข้าสภามีคณะกรรมการมีใครยกมือบ้างรู้กันหมดครับ แล้วถ้าปปช.สอบรู้ปุ๊บปั๊บก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อได้รับเรื่องจากปปช.ก็ตัดสินภายใน15 วัน นี่แหละครับที่จะช่วยประเทศอีกทางหนึ่งเอาคนที่มันไม่ดีออกไปหมดจากการเมืองไทยเหลือแต่คนดีๆไว้ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนครับ เอากันเท่านั้นครับมันก็มีช่องทางแบบนี้ ดังนั้นพี่น้องประชาชนจึงต้องเหนื่อยกันทุกวี่ทุกวัน วันนี้ไป เดี๋ยววันหน้าไม่รู้จะไปตรงไหนกันอีกแล้วสภาพี่น้องครับ ที่เราบอกไว้เนี่ยยื่นข้อเสนอไป กับพรรคประชาชน เราบอกไปแล้วว่ากลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย อุ๊งอิ๊งออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งเราไม่เอานายกจากพรรคเพื่อไทยอันนี้ชัดเจนนะครับ สอง เรายื่นข้อเสนอไปนายกคนไหนมา ที่เราต้องการก็คือยกเลิก MOU 4344 ทันทีนะ ไม่รู้ว่าโดยพลันกับทันทีมึงทำเป็นกันหรือเปล่ารัฐบาลใหม่เนี่ย ต้องไปตามกันที่สภากันอีกหรือไม่นะครับ แล้วเรื่องที่คุณจตุพรบอกครับ เรื่องการเช่าที่99 ปี อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายแลนบิดที่ทำกี่ปีเนี่ยต้องยกเลิกเอามาให้หมดเรื่องการเงินอะไรต่างๆที่เคยพูดกันไว้แล้วก็ต้องบอกรัฐบาลใหม่นะ นี่ถ้าไม่ใช่เป็นพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าสมมุติ เป็นพรรคเพื่อไทยล่ะครับพี่น้อง เราต้องนัดชุมนุมใหญ่ให้ล้นหลามเต็มกรุงเทพมหานครกันเลยนะพี่น้องครั้งนี้ แล้วอยู่กันให้ยาวแต่ผมเชื่อมั่นครับ ว่าสวรรค์มีตาฟ้าเป็นใจตั้งแต่นี้ต่อไปประเทศไทยจะเจริญและประชาชนจะยิ่งใหญ่ในแผ่นดินอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้เขาช่วยให้ประชาชนหูตาสว่างขึ้น เมื่อประชาชนหูตาสว่างขึ้นภายในระยะ20 ปีที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าเพราะกลุ่มทุนเข้ามาเล่นการเมืองและกอบโกยผลประโยชน์ ดังนั้นเขาวางแผนอำนาจไว้อย่างเป็นระบบ แต่เดี๋ยวนี้ ประชาชนตาสว่างเพราะคิดเห็นประชาชนรู้เท่าทันว่าตระกูลนี้มันจะขายชาติครับพี่น้อง ดังนั้นนี่แหละครับเป็นการขุดรากถอนโคนตระกูลชินให้สิ้นซากในเร็ววันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ